คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าเอ่ยที่กำลังมีบุคคลภายในครอบครัวของคุณค่ะกำลังเข้าสู่วัยสูงอายุ แล้วคุณก็รู้สึกวิตกกังวลมากเลย คลิปนี้มีคำตอบในการแก้ไขความวิตกกังวลให้กับคุณค่ะ ทุกๆความกลัวความวิตกกังวลที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดมาจากความคิดและประสบการณ์ที่สั่งสมมา ดังนั้นวิธีการเบื้องต้นง่ายๆ ก็คือการเปลี่ยนความคิดค่ะไปสู่ทัศนคติที่บวกแทนที่จะเป็นทัศนคติที่ลบที่สร้างความกังวลให้กับคุณ หากมุมมองหรือโปรแกรมความคิดเดิมของคุณคือการดูแลผู้สูงอายุ คือความเครียด การไม่มีเงิน การไม่มีอิสรภาพ ความวุ่นวาย ความน่ากลัว คุณแค่เพียงเปลี่ยนโปรแกรมความคิดใหม่โดยที่คุณไม่ต้องคิดเยอะค่ะ คิดไปเลยว่าการดูแลผู้สูงอายุ คือความสนุกสนาน ความท้าทาย ความโชคดี การได้เรียนรู้และพัฒนาในสิ่งใหม่ หรือแม้แต่เป็นการบ่งบอกถึงความรักที่คุณมีต่อท่าน เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองความคิดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่จะมาสนับสนุนความคิดใหม่ของคุณให้มีความแข็งแกร่งที่มากขึ้น ก็คือให้คุณมองหาประสบการณ์ของบุคคลอื่นค่ะ ที่เขาดูแลผู้สูงอายุ และเขาก็มีเวลา มีเงิน มีความสุข มีความสนุกสนาน มีอิสรภาพในทุกๆด้านของชีวิต เมื่อนั้นแหละค่ะ มุมมองที่คุณมีจะเป็นมุมมองที่แข็งแกร่ง แล้วตัวคุณเองก็จะคลายความวิตกกังวลเมื่อมีบุคคลในครอบครัวของคุณเข้าสู่วัยสูงอายุ มาร่วมสร้างสังคมในการดูแลผู้สูงอายุ ให้เป็นสังคมแห่งความสุขสนุกสนานเบิกบานด้วยกันนะคะ